เอาละครับ Over Top Up เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin.com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ High Aura Rich เซรั่มช่วยฟื้นฟูผิวหน้าลบรอยต่างๆ ให้ดูดีขึ้น ดูแลให้กับผมที่stream ยันเช้าแบบนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่าง บอกว่ามาจากผมลดราคาไปอีก สวัสดีคนดูทุกช่องทางครับพบผมกันซีลอตและ FC 25 นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตช้านิดนึงครับ เพราะว่าผมตื่นผมไปหลับมาครับ จริงๆ ผมนอนไปแล้วแล้วผมก็นอนอีกรอบนึงก็เรียบร้อยนะครับตี 1ผมยังไม่ได้เล่น FUT Champ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในไลฟ์วันนี้ก็ยาวๆ ส่วนคนที่ดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวก่อนจะอัปเดตใดๆ มาเปิดรางวัลก่อน ไม่รู้ได้อะไรเท่าไหร่ Squad Battle นะครับ ผมแอบไปเล่นมาเมื่อวานไม่มาไลฟ์แต่ก็แอบเล่นนะครับ แอบเล่นมา Elite 1โอ้ ผมนึกว่าผมจะไม่ได้ Elite 1แล้วนะ เพราะผมเล่นไม่ครบนะ ผมเล่นไปแค่ 13 เกมนะครับ เออ เมื่อวานไป ผ่อนคลายไอ้นี่เสร็จก็ไปยิงวาลงวาโลเล่น <laughs> พอเล่นแล้วมันเหนื่อยไง เล่นเสร็จแล้วมันเหนื่อยเรากะว่าจะเล่นอีกเกมหนึ่งใช่ไหม ก็ไปเล่นวาโลกับบอนนี่ เสร็จแล้วก็ลืมนะครับ น่าจะ2 2 5 นิดนิดมั้งผมจำไม่ได้นะจำแต้มไม่ได้ เอาเป็นว่ารางวัลที่ได้มาเนี่ยก็คุ้มค่าเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ 20,000 แล้วก็ 85 บวกขายได้ Team of the Week 1ใบ 75คูณ10 1ใบ Mega Rare Pack อันเนี้ยขายได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะ เออ ช่วงนี้มันก็น่าเปิดอยู่อะเปิดให้ดูก่อน เปิดให้ดูก่อนแล้วกัน แพ็คแรกเราเนี่ยก็เอาเปิดการ์ดดำก่อนนะครับ การ์ดดำมันโอกาสห่วยแตกสวย เนี่ยเรียบร้อยไม่วอลก็ไม่ต้องดูครับ การ์ดดำ week นี้มันห่วยดังนั้นเราก็จะช่างหัวมันนะครับ ถ้าได้วอลวาเด้ก็ไม่ห่วยไง แต่ถ้ามันไม่ได้ก็อย่างเงี้ย เต็มที่ก็ประมาณเนี้ยนะ อ่ะ ต่อเลยครับ ถ้างั้นก็เปิดแพ็คตึงก่อนเลยนะแพ็คที่มันจะ walk โอกาส walk สูงก็คือ 85 บวกนะ เพราะว่ามันใกล้จะ walk อยู่แล้วนะครับ เปิดมา walk out CB เยอรมัน บุนเดสลีกา CB เยอรมันเหรอ เอ๊ะทำไมผมนึกไม่ออก อ๋อโจนาธานทา โอ้โห โคตรเกลื่อนเลยโจนาธานทา บอกให้ drop เกลื่อนนะครับ drop เกลื่อนต้องบอกคำนี้ อ่ะ เก็บไปโจนาธานทา แล้วก็ คุ้มไหมเนี่ย 75คูณ10 ครับ หมับเข้าให้ หัวเหมือนซาร่าเลย ซาร่าปะเนี่ย โอ้โห โมฮัมเหม็ดซาร่า โอ้ หัวมันเหมือนขนาดนี้ โมฮัมเหม็ดบังโมซาร่าครับ โอ้ โห ผมบอกแล้ว คือตอนเดินมาเนี่ย มันหัวมันหย่องหยองไง หัวมันหย่องหยองอุ้ยอย่างนี้ก็ คุ้มแล้ว คุ้มแล้วที่นอนหลับตื่นสายนะครับเฮ้ยบังสโม 200,000 อุ้ยทุกคนผมขายก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงผมขายก่อน ผมจะซื้อคริสเตียโนโรนัลโดผมดูเงินผมดิดูเงินผม ผมขาดพอดีเลย ผมขาดเงินพอดีเลย ซาร่าผมจะซื้อคริสเตียโนโรนัลโดพันได้ไปดี โอ้ shit 220,000ขายออกไหมโอ้ อ๋อ Squad Battle คิดถูกแล้วที่เมื่อวานอดนอนเล่น แล้ววันนี้ตื่นสาย ผมบอกเลย คิดถูกแล้วที่เสียแรงกายแรงใจในการเล่นที่แสนจะน่าเบื่อไอ้ Squad Battle สบายแล้วทีนี้ขายเลยขายแบบรีบๆขายออกอ่ะจะไปซื้อโดแล้วโอ้พี่น้องวางโมเวอร์ชันเชลซีด้วย วันนี้คนดูห้ามเปิดเรียนคุ้มโอ้ยหวานหวานเลยพี่น้องแบบนี้อุ้ยอันนี้ก็เผลอๆขายได้นะเนี่ยเดบี้เนี่ยใช่ไหมเผลอๆมีราคานะดูลองขายดูครับเผลอๆมีราคาครับเดบี้แล้วก็อัลเบร์ตเก็บเฮ้ยโอ้โหคุ้มแล้วอะทำไงเดียคริสเตียโนโรนัลโดยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมเงินทั้งหมดที่มีผมนี่ไงอุ้ยแล้วยังเปิดแพ็คไม่เสร็จเลยเดยังเปิดแพ็คไม่เสร็จแล้ว โอ้โหไม่วอครับ ผมยังเปิดไม่เสร็จอะดิ แล้วผมยังเปิดแพ็คไม่เสร็จนะครับแล้วแชทเด้งครับแล้วแชทเด้งเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันนะ <laughs> แชทเด้งมา ในโทรศัพท์เปิดเสร็จแชทเด้งเลยนะผมสบายละอะไรก็ได้โบนัสอันเนี้ย walkout อีกแล้วโอ้โหแล้วเป็น CB ฝรั่งเศสอันนี้เป็นทางน่าจะเป็นเรนาร์ดใช่ไหม เรนาร์ด นี่เรนาร์ด โอ้ walk กระจายกระจุยครับรางวัล Squad Battle ปีนี้นี่ดวงแจกดีจริงๆรอบที่แล้วผมได้ซาลิบ้าเนี่ยเลนาร์ดโมดิตอีกอ่ะโอ้โห double walkout ครับแล้วเท่านั้นไม่พอนะคือเสื้อพวกนี้มันก็ขายได้เยอะด้วยครับเนี่ยขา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 ยให้หมดอ่ะโอ้โหได้ประมาณ 300,000 กว่าเลยนะ Squad Battle Elite 1นะครับยังไม่รวมขายการ์ดดงการ์ดดำอะไรนะครับแล้วมี1.6 ล้านเลยอ่ะโอ้ยังไม่ทันจะไปเข้าอัปเดตเลยเนี่ยมาและผมก็เปิดแพ็ค preview กันหน่อย คริสเตียโนโรนัลโดครับผมซื้อแน่นอนครับผมซื้อแน่นอนครับคริสเตียโน ราคานี้ผมซื้อได้แล้วครับแล้วก็มาดูอัปเดตกันนะโหบังโมขอบคุณมากเลยลูกวันนี้อัปเดตกันหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าโมเดลขิงเปิดแพ็คนะครับ วันนี้มีราฮิมสเตอร์ลิงมาราคา 260,000 ผมไปดูมาแล้วตื่นช้าก็เลยทำการบ้านนิดนึงนะครับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ skill move 4เท้า3นะก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็น โอ๊ก explosive ออกตัวจี๊ดนะครับแล้วก็เล่นได้ทั้งปีกขวาปีกซ้าย RM ด้วยนะครับก็มี ST ด้วยเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากความเร็วสูงยิงคม compose กากไปหน่อยแล้วก็แต่ physical เนี่ยบวกมาเยอะมากบวกเป็น 10 ความอึดที่เป็นจุดอ่อนหนึ่งของสเตอร์ลิงก็ไม่มีแล้วนะครับ stamina 88 เยี่ยมเลยสำหรับความคล่องขนาดนี้ strength 75 ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะจ่ายบอลใช้ได้นะครับแล้วก็ play style เนี่ยมีวิ่งครบเลยผมคิดว่าสเตอร์ลิงตัวนี้ถ้าเป็นแฟนอาร์เซนอลหรือผมไม่รู้แฟนเชลซียังเล่นแบบแฟนแมนซีอย่างเงี้ยชอบสายคล่องๆแบบโฟเดนอย่างเงี้ยครับแล้วอยากจะได้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมว่า 260,000 ก็อาจจะไม่ได้แพงเกินไปถ้า คุณยังขาดจริงๆ แต่จริงๆก็แพงนะครับ มาดูโรเนี่ยเล่นได้เฉพาะฝั่งซ้ายซะเยอะ ซึ่งสเตอร์ลิงเนี่ยมี AI การเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างจะคล่อง แล้วก็ท่าเลี้ยงมีเอกลักษณ์เฉพาะ ท่าเลี้ยงเป็นท่าเลี้ยงแบบงอมืออย่างเงี้ย เป็นท่าเลี้ยงงอมือแบบเนี้ย เป็นท่าเลี้ยงเฉพาะของสเตอร์ลิงเลยนะครับ แต่ว่าถูกบรรจุไปในโหมดขับแล้วก็คือเป็นท่าเลี้ยงแบบ raptor นะครับ ซึ่งจะยึกยักดีมาก แล้วมัน มีแอนิเมชันที่การยึกยักที่ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายยึกยักเล่นบอลช้าๆเลี้ยงดึงจังหวะเนี่ยสเตอร์ลิงเป็นหนึ่งในตัวท็อปที่มีแอนิเมชันยึกยักดีนะครับ แล้วก็ AGI เยอะ balance เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันแพง แต่ถ้ามันตรงสายกับท่านผู้ชมที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือทำได้นะครับทำได้ เพราะว่าสเปคตรงก็เล่นไปเลย เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ hunter เนี่ยยิงคมแล้ว แล้วเท้าหนักด้วยปกติภาคก่อนๆเนี่ยเซอร์ลิงอ่ะ shot power น้อยมาก แต่อันเนี้ยเยอะ แล้วถ้าใส่ hunter ไปเร็วเต็มเลี้ยงก็ไม่ต้องใส่แล้วมันคล่องมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ยิงก็ดีเลยนะครับ เอาง่ายๆผมว่าดีกว่าแม็กซิแมงเยอะเลยอ่ะถ้าหากว่าเป็นสายแบบไม่ได้skill 5อะไรนะ ข้อเสียก็เท้า3 compose น้อยนะครับ ที่เหลือดีหมดเลยนะเซอร์ลิงอันนี้คือผมไม่ทำแต่ว่าถ้าใครสนใจเนี่ยผมมองว่ามันดีนะ มันดีเลยแหละว่าใครจะเล่นนะครับอ่ะวันนี้ก็มีพวก Total Rush Challenge อะไรมาด้วย แล้วก็ 1 กับ2ก็ทำกันได้ พวกนี้แพ็คขายได้นะครับ สามารถทำได้ ถามว่าคุ้มกว่านิโก้ไหม นิโก้เนี่ย มันไม่คมเท่าลิงครับ ลิงคมกว่าเยอะเลย compose เดียวกัน แต่นิโก้มันเท้า 5 ก็ไปชั่งน้ำหนักกันดู แต่ถ้าออกตัวพร้อมกันอ่ะนิโก้ออกตัวไวกว่า เพราะว่าเป็น mostly explosive ออกตัวเร็วกว่า แต่ถามว่าออกตัวเร็วกว่าแล้วแรงไปก็จะตกลงไปเท่ากันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือแล้วแต่นะครับ อ้าวทุกคนผมลืมดูมันมี EVO ใหม่มาชื่อว่าเกรดกูตีครับ แล้ว boost พลังมาต้องอะไรเนี่ย โอ้โห ผมเข้าไปดูก่อนครับ เสียเงินนะนี้ EVO ได้ไม่เกิน rate 82 เนี่ยไคเซโดเนี่ย EVO ปุ๊บ max สุด 85 มี finesse shot มาด้วย มี playmaker พัดพัดยิงบวก 7 วิ่งกลายเป็น 82 เลยเกตกูตี อันนี้มันแนวแบบกลางรุกอะกลางที่มันแบบว่าเอาขึ้นไปจ่ายบอลน่ะจะดีกว่า ขอดูก่อนผมว่าไม่รู้มีการ์ดอะไรเหลือบ้าง เนี่ยโจลิงตันนี่ไงพระเจ้า โจลิงตันวิ่ง 82 อ่ะ เอาดิ โอ้โห เฮ้ยจะบอกให้มีปั่นมาด้วยอันนึง เฮ้ย พี่ชาย box to box โหดเลย โอ้ shot โอ้ยกลายเป็น 95 เลยอะเสียตรงมันเท้าไม่สี่ครับโจลิงตันก็ดีไคเซโดก็ดี โอตาวิโอ เอาจริงๆนะไอพวกกลางรุกอาจจะดี พวกกลางรุกอาจจะดี เพราะว่ามันมี playmaker มันมี pinches pass มันมีปั่น มัน play style มันดูแบบ มันลอกกูตีมา เอางี้ดีกว่า มันเป็นตัวที่แบบว่าร่างทรงกูตี ทุกคนต้องเอาแบบ CM กึ่ง CAM อ่ะ เป็นโซ่อย่างเงี้ย เป็นโซ่ได้ไหมโอ้ยก็ได้อยู่ แต่มันช้าไปนิดนึงอ่ะผมว่าเอาตัวที่มันใช้แล้วมันวิ่ง 80 เพราะมันเสีย coin มันเสีย point ด้วย เอาที่แบบว่าวิ่งสตาร์ท 75 ขึ้นจะดีกว่า ถ้าวิ่งช้าเกินไปเนี่ยไม่ค่อยดี รีเจนเดอร์เนี่ยอันเนี้ยดีแน่ละไอเนี่ยดีแน่ละอาจจะลีกไม่ฮิตแต่เนี่ยผมว่าดีแน่ละรีเจนเดอร์เนี่ยเท้าดีเล่นได้ทั้ง CAM CM CDM ไอเนี่ยดีแน่ละแต่อินกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าเนี่ยดีแน่ละถ้าเป็นเล่นกึ่งรุกนะไม่ได้เป็นเล่น box กลางรับนะมีใครอีกอะ82ตัวบอสไลน์ได้ไหมได้ถ้ามัน EVO ได้มี EVO ได้ไหมทำเอนโซดีไหมเอนโซดีนะเอนโซดูดีเลยแต่มันเสียเรื่องวิ่งอย่างเดียวแต่มันคอยมันเสียเยอะอยู่นะ 65,000 น้องขวัญเนี่ยเฟสก็ดีเนี่ยโอ้โหเอาไป box to box เนี่ยเฟสมันเฟสมันโดนลดเท้าแล้วอ่ะผมนึกว่าเฟสจะเท้าดีอยู่อุ้ยมันดีหลายคนเลยเอาตัวที่ชอบดีกว่าไคเซโดถ้าแฟนเชลซีก็เหมือนเดิมไคเซโด เอนโซการ์ดดำนี่ก็อีโวได้ด้วยเฟสก็ดีกาลาเกอร์เนี่ยอ้าวกาลาเกอร์นี่ boost โหดอยู่นะถ้าแฟนเชลซีจะทำอ่ะอุ้ยกาลาเกอร์ดีกว่าเอนโซอีกผมว่ากาลาเกอร์ดีกว่าเอนโซครับถ้าอีโวอ่ะกาลาเกอร์ดีกว่าเอนโซถ้าจะเก็บตัวเก่าเชลซีนะเราทุกคนผมขอโทษว่ะมันมี mini release มาด้วยผมอัดคลิปซ้อนหลาย footage เลยวันนี้มีเดียโก้ดาโลนะมี บีเลนสเตย์เอาอ่านชื่อมันไม่ครบสเตอร์ลิงดูบิกแล้วก็แดรี่บินนะอันนี้ที่มาใหม่วันนี้เรามาดูดาโลก่อนดาโลนี่มันโหดตั้งแต่ต้นภาคแล้วนะมันโหดตั้งแต่ต้นภาคแล้วก็นี่ผมเปิดฟุตบินมาให้ละเดียโก้ดาโลนะครับเท้า4 skill 4ภาคนี้มันเก่งเดิมๆอยู่แล้วนะเราวิ่งบวก5เป็น90มันจะไม่เก่งได้ยังไงครับใช่ไหมผมว่าดาโลเก่งมากนะครับใบนี้เนี่ยไม่มีขายเลยอ่ะนะอันนี้เรียกว่าชุด mini release นะครับดาโลนะเท้าดีแล้วก็เก่งอยู่แล้วนะครับมาเป็นมินิในราคาแพงแน่มีจรวดออกตัวเร็วด้วยแล้วถามว่า defense 85 นี่เยอะไหมสำหรับต้นภาคผมบอกเลยว่าเยอะนะอันนี้เยอะเลย defense เยอะเลยก็ด้วยความที่มันยิงไม่ดีนะแต่มันเป็นแบ็คสาย stay back ครับ defense เยอะรับจ๋าส่วนสูง6ฟุตหม่งได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ shadow เข้าไปโคตรหวานเจี๊ยบนะครับโคตรหวานเจี๊ยบวิ่งก็เร็วใส่สมอก็โดดตึงเลยนะครับ strength ตึงด้วยดาโล่นี่แหละเก่งเก่งยิ่งกว่าเทนอีกมันไม่มีขายเนี่ยผมว่ามันราคาแพงกว่าเทนอยู่แล้วเทนนี่สู้ไม่ได้นะครับบีเลนสไตน์อ่านออกเสียงยังไงก็ไม่รู้นะครับอยู่วอฟวกหญิงนะครับเท้า4เท้า3 skill 4เท้า3ก็เรียบร้อยนะใส่ฮอกอย่างเดียวลาฮีมสเตอร์ลิงอ่ะเมื่อกี้ลองใส่ hunter ให้ดูก่อนนี่ จ้าบเลยสเตอร์ลิงจ้าบเลยถ้าไม่ติดที่มันแพงไปนิดนึงเนี่ยใครชอบความคล่องสูงเนี่ยโอ้ดีเลยสเตอร์ลิงมีอาร์เต็มดูบิกด้วยอ้าวอยู่กันโชว์ครับเท้า4 skill 3ใครชอบหน้าแบบ แนวไม่ได้ลีลาเยอะ นะตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับเป็น Porsche Plus ด้วย มีปั่นมีหม่งมีเอเรียลใส่ hunter เข้าไปคมจัดนะครับ compose 88 ถือว่าเยอะด้วยก็โอเคนะครับโอเคดูบิกนะ แล้วก็มีแดรี่บินมาด้วยแดรี่บินเนี่ยเป็นแบ็คเป็น CDM เป็นเซนเตอร์นะ ผมเนี่ยชอบแกยืน CDM มากกว่าถ้า stat แบบนี้นะครับชอบให้ยืน CDM ก็ถามว่าเก่งไหม ไม่เก่ง stamina 70 ยืนได้แต่เซนเตอร์ตำแหน่งเดียว วิ่งช้า ก็ไม่เก่งนะตัวนี้แต่ว่าเล่นได้ถ้าใครชอบนักเตะใหม่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดู EVO ข้างล่างก่อนไอ EVO ที่มันมาใหม่เนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันว่านี่บางคนก็ไปทำไมนูอีกแล้วไมนูจาก 75 เพิ่มเป็น 85 เลยโคตรดีเลยอ่ะผมว่า EVO เนี้ยดีมากเลยอ่ะเห็นไหมแต่ไมนู EVO เยอะอยู่นะ EVO ต้องไป EVO ในส่วนของเลเวลต่างๆ ทุกคนต้องไปคลิกดูเอานะเนี่ยอย่างไมนูเนี่ยทุกคนต้องไปคลิกดูทีละขั้น ถ้า EVO เลยเนี่ยมันก็เป็น 85 ได้เลยเหรอมันไม่ใช่มันต้องเป็น EVO Builder นะครับมันต้องไปเป็นทอดๆอ่ะทุกคนต้องเช็คดูดีๆอันเนี้ยมันจะมา EVO เลยไม่ได้มันต้องไปกด power search ก่อน มันถึงจะคุ้มเห็นไหมเนี่ยหรือว่าต้องไปกด into stat limit หรือว่าต้องไปกด into stat limit แล้วกด power search กดเสร็จปุ๊บค่อยมา evo มันจะได้ status เยอะสุดนะครับ ก็ดูดีๆ ไปดูเอาเองใน Futbin นะมันเยอะนะครับอ่ะผู้เล่นที่ evo ได้เดี๋ยวกด popular ดูเลย ก็จะมีโจลิงตันเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วว่าโจลิงตันน่า evo มากๆเลยใช่ไหมแล้วก็ลอฟตัสชีกลอฟตัสชีกเนี่ยถ้าเล่นเป็นตัวบุกเนี่ยมันจะดูดีกว่าเยอะเลย ดูดีกว่าเยอะเลย เพราะว่าลอฟตัสชีกมัน stat มันดูตัวใหญ่นะกาเฟนแบกนี่ก็ EVO ได้นะ ซึ่งผม EVO ไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่ได้ defense อันนู้นดีแล้วโซบอสไลน์ก็ได้ ถ้าเล่นบุกอย่างเดียวดีนะแล้วก็เนี่ยรีเจนเดอร์ผมว่าดีเคซีเย่ผมว่าดี ดีหมดเลยเนี่ยโอ้โหไอพวกนี้มันดีตรงนี้มันลีกมันกากเฉยๆแต่ว่าเรื่องของ stat โดยรวมมันดีโคตรๆเลยครับเท้าก็ดีเล่นรับเนี่ย defense 80ไมนูก็ดี โอ้โหไอ้นี่เหนื่อยแต่โอ้โห defense 89 เลยเหรอ อะไรขนาดนั้นนะครับ เสียเงิน 2 รอบมาเสีย The Cannon ก่อนทีนึงด้วย แล้วมาเสียเงินอีก65,000แต่ defense 89 เลยอ่ะ มันก็ไม่ไหวมันก็เยอะเกินไปอ่ะ เห็นไหมเนี่ยได้หมดเลย เออกาเต้ก็ได้ถ้าคุณเป็นแฟนแมนยูใช่ไหมเรดก็บอกแล้วว่ามันดีกาลาเกอร์ดีเนี่ยถ้าแฟนสิงห์เนี่ยกาลาเกอร์ผมว่าน่าทำอยู่แฟนสิงห์เก่าอ่ะน้องโจ๊บเบลลิงแฮมก็ยังได้ ผมว่าดีหลายตัวเลยเนี่ยโอ้โหตาลายไปหมดเลยเอาตามชอบแล้วกันแต่ถามว่าผมชอบใครนี่ ผมแอบชอบไม่เคซีเย่ก็โจลิงตันนะแต่โจลิงตันเนี่ยเท้ามันไม่ดี ใจผมก็เลยดอดไปไม่เลเจนเดอร์ก็เคซีเย่แถวๆนี้ครับ เสียเงินด้วยทุกคนก็ต้องเลือกเอาดีๆแล้วกัน แต่ปีนี้ผมไม่ซื้อกลางแพงเข้าทีมเลยผมเอาแต่ EVO อย่างเดียวเพราะว่ามันดูคุ้มดิ